สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็ มาเดินป่าชมนกชมสัตว์เหมือนเดิมนะครับ แต่คลิปนี้ ผมขอเปิดตรงตีนเขานี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมเดินมาช่วงสายแล้วนะครับ พอดีจุดนี้มันมีนกเยอะนะครับ ผมก็เลยหยุดถ่ายนกถ่ายกระรอก ขาวไปเมื่อกี้นะครับ ก็มีนกเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีกระรอกที่เข้ามาให้เห็นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้ผมจะ ซุ่มดูนกอยู่จุดนี้นะครับในช่วงตีนเขานี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีการเดิน ในป่าให้เพื่อนๆชมมากนะครับแต่ว่าก็จะมี เรื่องของนกเรื่องของกระรอกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า จุดนี้ตอนนี้นกมันเยอะนะครับแล้วก็ มีกระรอกเข้ามาด้วยครับผมก็เลย หยุดถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมคือผมถ่ายไปแล้วนะครับผมมาเปิดคลิปทีหลังนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะ ไม่ได้เดินป่าให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแต่ว่าก็จะมี พวก วิดีโอนกแล้วก็สัตว์ให้เพื่อนๆได้ชมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตีนเขาจุด ทางขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ก็อยู่ทางขึ้นเขาเลยครับยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ ขึ้นไปบนเขาเลยนะครับตรงนี้เป็นด้านล่างอยู่นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับ ที่ชาวบ้านอยู่ด้านหลังนี้นะครับเดินมานิดเดียวก็จะเป็นตีนเขาตรงนี้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตรงนี้ก็ ตอนนี้ยังไม่หมดฝนดีครับก็เลย บรรยากาศก็ยังดูเขียวขจีอยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ ซึ่งคลิปนี้ผมก็น่าจะ <laughs> แมงมุมครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็น่าจะเอ่อ เก็บบรรยากาศ ตรงนี้แล้วก็ภาพนกภาพสัตว์ให้เพื่อนๆได้ชมอยู่จุดนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะเดินอยู่ ในละแวกนี้นะครับ ผมก็คงจะเดินซุ่มอยู่ในละแวกนี้นะครับ ก็อาจจะไปช่วงนู้นนะครับ เพื่อเดินไปเพราะว่านกฝั่งนู้นก็น่าจะเยอะอยู่ครับ ได้ยินเสียง แล้วก็น่าจะซุ่มอยู่ช่วงนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้ผมซุ่มแล้วนะครับ จุดจุดที่ผมยืนอยู่ จุดนี้นะครับ ผมยืนอยู่ก็ ผมได้ซุ่มดูจุดนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> ผมก็จะมองดูนกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่นกเริ่มเงียบแล้วนะครับ ผมก็เลย มาอัดคลิปเปิดให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันครับ ก็จะมีคลิปที่ตัดไปช่วงหน้าผมก็จะมีคลิปที่ผมถ่ายแล้วนะครับ แล้วก็จะเก็บใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ หลังจากเปิดคลิปนี้แล้วนะครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวไปตามชมกันเลยดีกว่านะครับพูดโม้มาเยอะแล้วครับ <laughs> ไปตามชมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะได้ภาพนกภาพสัตว์อะไรเพิ่มเติมมั้งตอนนี้เจอนกกระลาหัวขวานครับเพื่อนๆบินไปเกาะอยู่ต้นนู้นแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องลองเช็คดูก่อนนะครับก็บินมาเกาะอยู่ต้นนี้นี่เองนะครับ เดินขึ้นมาก็มาเจอเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเขาแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตีนเขาอยู่นะครับ พอดีผมเดินมาเจอผมก็เลยเก็บวิดีโอไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เจอนกจาบคาอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่บนต้นนี้นี่เองนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ เดินขึ้นมาก็ยังไม่ได้ขึ้นเขาเลยครับ ก็เจอนก ตั้งแต่ตีนเขาเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เดินขึ้นเขาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ เจอนกอยู่จุดนี้รู้สึกจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยหยุดถ่าย นก จุดนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นธรรมดานะครับในการเดินป่าท่องเที่ยวหรือว่า ชมนกชมสัตว์นะครับ เราก็ ไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ บางทีเราก็อาจจะเจอนกเยอะมั่ง บางวันเราก็อาจจะเจอนกน้อยมั่งนะครับ ถ้าวันไหนเจอนกน้อยหรือว่าไม่เจอเลย ผมก็จะเก็บบรรยากาศการเดินป่าเดินเขาให้เพื่อนๆได้ชมแทนก็แล้วกันนะครับ แต่วันไหนถ้าเจอนกผมก็ จะถ่ายนกถ่ายสัตว์ ต่างๆเป็นหลักนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เจ้านกจับขาน้อยก็บินมาเกาะที่ ต้นนี้นะครับ ก็อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับ เพราะว่า มันมีใบหญ้าครับ ใบหญ้าที่ แกว่งไปแกว่งมาอยู่หน้ากล้องนะครับ <laughs> ก็อาจจะโฟกัสวืดไปวืดมานะครับ การส่องนกในธรรมชาติอย่างนี้ผมก็ ชอบตรงที่เราได้เห็น พฤติกรรมหรือว่าธรรมชาติของนก ที่อยู่ในป่านะครับ โดยเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ถ้าเขาเห็นเรา เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ หรือไม่ถ้าเราใกล้เกินนะครับ มันก็ อาจจะทำให้เขาบินหนีไปนะครับ หรือ ก็จะอาจจะ ไม่ได้ดูพฤติกรรมที่ เป็นธรรมชาติของนกนะครับ เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็อาจจะระแวงเรานะครับ หรือไม่ก็อาจจะบินหนีไปเลยอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ ยังตามถ่ายเจ้านกจับคาน้อยอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนหันกล้องไปทางอื่นนะครับ ยังตามเจ้าจับคาตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เจอกระรอกขาวอยู่หนึ่งตัวนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปนะครับ ว่าอยู่จุดไหน กอไผ่ก็บัง <laughs> ไปโฟกัสกอไผ่นะครับ ซูมเข้าไปดูอีกหน่อยครับ จะโฟกัสให้ไหมอ๋อ อยู่ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้ เจอแล้วกล้องมัน โฟกัสใบไผ่ซะมากกว่านะครับ จะลองเปลี่ยนมุมอีกสักหน่อยครับ จะเจอไหมเดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับ <laughs> ไม่รู้จะเจอ ตัวอีกไหมนะครับ เดี๋ยว ผมขอเคลื่อนหาสักพักนะครับ นู่นนะครับเจอตัวแล้ว เอ่อ เห็นเขาอยู่ในธรรมชาติอย่างนี้ก็ ดูมีความสุขดีครับ ได้เห็นพฤติกรรมแล้วก็ธรรมชาติของ เขาจริงๆนะครับใน ธรรมชาติครับ ก็ผมก็ชอบดูแบบนี้มากกว่านะครับ <laughs> ไม่ ถ้าเห็นเขาอยู่ในกรงก็ ดูสวยงามดีครับ แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นพฤติกรรม จริงๆของเขาในธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยชอบแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ อันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่ว่ากันครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ แต่สำหรับผมผมก็ ชอบเห็นเขาอยู่ในธรรมชาติของเขาจริงๆมากกว่าครับ ผมก็เลยไม่นิยมที่จะดักไปเลี้ยงหรือว่า จับเขาไป ขังอยู่ในกรงนะครับ ผมชอบ แบบนี้มากกว่าครับ ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ ไม่ได้ว่ากันนะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับ ตอนนี้ก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับเพื่อน เพราะว่าทั้งกอไผ่กอหญ้าบังครับ ผมย้ายกล้องมาอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่งั้นก็จะมองไม่เห็นเขาครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาณจุดที่ผม ว่าจะเข้ามาจากทางเมื่อกี้นะครับ จากจุดแรกเมื่อกี้นะครับ ผมก็เดินเข้ามาเลาะมาจากทางนู้นนะครับ แล้วก็วนมาทางนี้นะครับ อ่า ผมก็จะมาซุ่มดูนกจุดนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูเพื่อมีนกทางนู้นนะครับ อ่า ก็ว่าจะมาซุ่มดูนกจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชม รอบๆนะครับ ผมก็มาเจอไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยครับ ต้นไม้ป่า เหมือนประเภทว่านเลยครับ ไม่รู้ว่า เป็นว่านอะไรนะครับ เนี่ยครับ จะมีดอก ขึ้นมาจากดิน สีแดงแดงส้มๆนี่นะครับ นะครับ ก็สวยงามดีครับ แล้วก็มีไอ้ต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าใกล้ๆนะครับ ไม่รู้ต้นอะไรครับ กำลังติดผลเลยครับเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ ก็ดูสวยงามดีครับ เป็นเครือครับ นู่นครับ จะมีอยู่สองผลอยู่ทางนู้น อ่า เพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมั่งนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ป่าแปลกตาดีครับ สวยด้วยครับ เหมือนประเภทไม้เครือที่ อ่า ปลูกตามบ้านเลยนะครับเนี่ย ก็กำลังติดผลเลยครับสำหรับเครือจุดนี้ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แสงเข้ามาคนละทาง แสงเข้ามาทางด้านหน้ากล้องครับ มันก็เลยอาจจะดูย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมว่ามันสวยดีเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลก็อย่าลืม อ่า คอมเมนต์บอกกันมั่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ คลิปนี้ไม่ได้ขึ้นเขาเลยครับ เลยมาอยู่ด้านล่างครับ อย่างที่บอกครับเจอนกตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมานะครับ ก็เลยหยุดถ่ายแล้วก็ แล้วก็ถ่ายนานพอสมควรผมก็เลย อ่าหยุดอยู่จุดนี้เลยแล้วกัน เพื่อที่จะเก็บนก เก็บบรรยากาศด้านล่างตีนเขาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้ดอกนี้อีกสักครั้งนะครับ ก็สวยดีทีเดียวเลยครับ อ่า มันไปโฟกัสอะไรนู่น นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม จะนั่งซุ่มตรงนี้อีกสักพักนะครับ เพราะก็ยังไม่ค่ำมากนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายประมาณบ่ายสองครับ เพราะว่าอยู่ตีนเขาครับน่าจะลงทันอยู่ ลงไปถึงบ้านทันอยู่ครับไม่มืด ถ้าอยู่บนเขาถ้าเวลาประมาณนี้ก็ ถ้าขึ้นไปไกลมากก็ต้องเริ่มเดินกลับแล้วนะครับ แต่ตัวนี้วันนี้ไม่ได้เดินขึ้นเขาครับก็เลย บ่ายสองบ่ายสามก็น่าจะยังอยู่ได้อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ นั่งเงียบๆซุ่มดูนกอีกสักพักนะครับ จริงๆนกจุดนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากจะอยู่ ด้านนอกมากกว่านะครับ ก็จะมีพวกใบไม้พวกกิ่งไม้บังอยู่นะครับ เพราะผมอยู่ด้านในนะครับนกเขาอยู่ด้านนอก ก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ อยู่ด้านในนี้ก็พวกแมลงพวกยุงก็เยอะเหมือนกันนะครับ บิน ตอม นกก็บินเข้ามาเรื่อยๆนะครับณจุดนี้ แต่ว่าก็ อย่างที่บอกครับมันมองไม่ชัดครับ พุ่มไม้กิ่งไม้ใบไม้มันบังซะมากกว่านะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกส่องเข้ามาก็น่าจะเห็นนะครับ น่าจะเห็นชัดกว่านี้ครับ แต่ทีนี้ผมอยู่ด้านในก็ <laughs> อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่านก มันอยู่ด้านนอกครับ แล้วก็ ใบไม้บัง เดินออกมาจากพุ่มไม้เมื่อกี้นะครับ ฟ้ากำลังสวยเลยครับ ก็เลยให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอีกสักรอบ ก็มีนกมาเกาะตรงต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ซูมเข้าไปดูครับ นู่นนะครับ ตัวใหญ่อยู่ ไปแล้วครับ บินมาเกาะฝั่งนี้นะครับ ผมมองในจอไม่เห็นครับนกไปก่อน แสงมันสะท้อนนะครับ จุด เมื่อกี้ ครับผมเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินลง บ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ คงต้องขอปิดคลิปณจุดนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ